ครับ นักปฏิบัติพระกรรมฐาน ที่เคารพทุกท่านที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้คือผมทำงาน outdoor นะครับกลางแจ้งตัดหญ้ากลางแดดร้อนๆเปรี้ยงๆยามบ่ายนะประมาณบ่ายสองโมงร้อนจัดมาก แต่เราก็ มีความสุขได้อยู่ภายใน อันเนื่องมาจากทำงานไป ภาวนาในจิตไปหรือจับภาพพระไปอันนี้คือนักปฏิบัติพระกรรมฐานตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สอนเอาไว้ ถ้าเราจะปฏิบัติพระกรรมฐานให้กำลังสมาธิมันทรงตัวเพื่อที่จะให้ปัญญาเรามันแจ่มแจ้งมีกำลังในการไปกดตัวกิเลสไปพิจารณาตัดตัวสังโยชน์ได้ดีเห็นตรงตามความเป็นจริงที่ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสสอนเอาไว้เราจะต้องปฏิบัติให้ครบสามอย่างซึ่งเป็นแปลนหลักเลยก็คือศีล สมาธิ ปัญญาปฏิบัติสามอย่างแต่ละอย่างนั้น ก็ได้ฟังจากหลวงพ่อมาปฏิบัติมาจากสำนักต่างๆมากมายศีลเราต้องรักษาสมาธิต้องปฏิบัติปัญญาต้องใช้ เราจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามจะร้อนสุดๆจะหนาวสุดๆเหนื่อยสุดๆทุกโอกาส เราจะต้องมีสติอยู่กับการปฏิบัติงานต่างๆหรืออยู่กับลมหายใจเสมอๆแต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติ ในสายเตวิชโช ชลพิญโยก็คือในสายวิชาสามหรือสายมโนมยิทธิหรืออภิญญาห้าอภิญญาหกอะไรก็ตาม เราก็ไปปฏิบัติกรรมฐานกองนั้นๆในทุกโอกาส เราจะไม่ ปฏิบัติสมาธิเฉพาะ ก่อนนอนหรือตอนเช้าอย่างเดียวถ้าหากเราปฏิบัติแบบนั้น จิตของเรามันจะรวมตัวช้ามันจะไม่ทรงกำลังมันจะไม่เสถียรนั่นเองแต่ถ้าเราปฏิบัติอย่างที่ผมปฏิบัติตรงนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดนึกได้ให้จับ พระกรรมฐานกองนั้นๆตามที่เราปฏิบัติอย่างผมนี่เริ่มต้นผมก็จะใช้สุขวิปัสสโก กำหนดรู้ลมหายใจเข้าและออก เมื่อกำหนดรู้ลมหายใจเข้าและออกพอสบายๆผมก็จะเปลี่ยนละ เปลี่ยนมาเป็นการพิจารณาพิจารณาความจริงของโลกเอาง่ายๆสุดผมแนะนำท่านผู้ชมความจริงของโลกท่านก็พิจารณาตามกฎของอนิจจัง เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นสุขหรือทุกข์อย่างไร จริงๆแล้วการพิจารณานั้นมีมากมายที่สุดเลยครับที่เราจะนำมาพิจารณา ความจริงของโลก ในความเป็นจริงว่ามันทุกข์หรือมันสุขกันแน่พิจารณาสักพักหนึ่งพอใจสบายๆแผ่เมตตาจิต แผ่เมตตาจิตให้ยังสรรพสัตว์ทั้งหมดด้วยความรู้สึกเมตตาจริงๆแล้วก็มาจับพระกรรมฐานกองที่ผมปฏิบัติอย่างเช่นอาโลกสิณหรือภาวนานามปะทะเพื่อให้กำลังใจมันทรงตัวนะอันนี้คือที่ผมปฏิบัติทั้งหมดเนี้ยหลักการเนี้ยเป็นหลักการที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำสอนไว้ทั้งสิ้นและผมก็ปฏิบัติมา ก็ไม่ได้อวดนะครับปฏิบัติมาตามที่หลวงพ่อสอนนี่ก็สามสิบ สามสิบปีเป็นขั้นต่ำเพื่อให้จิตของเรา มันทรงตัวก็คือเสถียร นะเวลาที่เราจะสิ้นใจหรือเราเจ็บไข้ได้ป่วยน่ะกำลังสมาธิมันจะรวมตัวเองถึงแม้เราจะไม่ตั้งใจไม่มีโอกาสที่จะรวมกำลังใจก็ตามเราฝึกแบบนี้ครับเราฝึกเพื่อไปให้ถึงความดีจริงๆวันนี้ ก็เลยมาให้พี่น้อง เอฟ ซี นักปฏิบัติพระกรรมฐานได้เห็นนะครับว่าเวลาที่เราทำงานอะไรก็ตามเราจะต้องควบคุมกำลังใจ ในสายที่เราปฏิบัติ ตามแบบที่เราฝึกกันมาในแบบต่างๆหรือไม่ต้องคิดอะไรมากก็มีสมาธิอยู่กับงาน นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ลืมหรือไม่ลืมถ้าไม่ลืมก็พยายามคุมอารมณ์สมาธิให้ดีนะมันลืมบ้างก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับวันนี้ก็มาให้ท่านผู้ชมได้เห็น ความเป็นจริงที่เราจะปฏิบัติพระกรรมฐานได้ทุกที่ทุกเวลาที่เรานึกได้ในกรรมฐานแต่ละกองที่เราตั้งใจในการปฏิบัติครับขอให้ทุกท่านมีความตั้งใจอันดับแรกคือเอาชนะ จิตใจของเราในด้านความชั่วก่อนความชั่วเราจะไม่ก้มหัวให้เรามีความรู้สึกว่าละอายต่อความชั่วเกลียดชังต่อความชั่วแต่ไม่ได้อารมณ์โกรธรู้สึกว่าน่ารังเกียจในความชั่วจิตเราก็จะถอยออกห่าง เรียกว่ามีหิริโอตปะมีความเกรงกลัวต่อผลบาปกลัวว่าจะไปตกนรกเออแต่ก็ยังดีนะครับดีกว่าที่ไม่กลัวแล้วก็ไปทำความชั่วกัน มีความละอายต่อบาปนะก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองทำความชั่วหลบทำนะหลบทำแอบทำนี่มีความละอายแต่ก็ยังทำอันนี้ถือว่ายังก้มหัวให้กิเลสอยู่กำลังใจยังไม่เข้มแข็งนะต้องไปฝึกกำลังใจนะด้วยการพยายามทรงพรหมวิหารสี่รักษาศีล บังคับให้ได้ช่วงแรกๆนะกำลังใจมั่นคงและจึงจะสามารถปฏิบัติได้แบบสบายๆแรกๆก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้นำไปคิด พิจารณาแล้วปฏิบัติกันนะขออนุโมทนาจิตกับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอนุโมทนาทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ